แบทแมนตัวเก่าต่างกับตัวใหม่อย่างไร วันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับทุก
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกท่าน
คลิปตามคำเรียกร้อง
เสื้อตัวเดิม
สำหรับวันนี้นะครับเฮียโชคบอกว่ามีคนเรียกร้อง
อืม
ไม่รู้ใคร
อืม โอเค
เสียงหัวใจตัวเองมันเรียกร้อง
<laughs> ลาเล่น
อ่า เรียกว่าโปรดิวเซอร์เรียกร้องนะฮะวันนี้ฮะก็
เอ้ยไม่จากคลิปที่แล้วที่เราบอกเขาไปว่าเรารีวิว
อ่า
Batman Jubilee ไป
อ่
อ๋อ
แล้วเราก็จะเปรียบเทียบระหว่าง
า
โอเค
Batman Jubilee กับ Batman Oyster
โอเควันนี้เราแบทแมนกับแบทเกิร์ลปะทะกันครับ
แม่โอ้ย
เฮ้ย
เรามาเรียกอย่างนั้นอีกแล้ว
ดูหนังมาเยอะหรือเปล่า
โอ้ เราชอบแบ่งแยกอะ ความเหลื่อมล้ำอีกแล้ว
เหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำ
เออ
ก็คือเป็น GMT Master ทู นะครับของ Rolex นะครับ
อืม
ใน Blue Black นะครับซึ่งมีตัวใหม่ที่ผลิตออกมาเป็นสาย
Blue Black อ่า
Jubilee กับตัวเก่าวันนี้เฮียโชคนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของของทั้งสองรุ่น
อืม ครับผม
นะครับจะนำมาให้เราดูกัน
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกัน
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว
อ่า
ย้อนกลับไปดูได้ Batman Jubilee
ครับผม ใช่
ครับ
ซึ่งคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าเรือนใหม่เรือนเก่าต่างกันยังไง
อ่า
อันไหนสวยกว่ากัน ดูเอาเองวันนี้
อ่า
วันนี้ดูเอา
เอ้ยวันนี้จะให้ดูแบบเน้นๆ
ดูเอง
<laughs> ใช่
แหละ
คือเราอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่าไหนมันสวยกว่ากัน มันแล้วแต่คนชอบอยู่แล้ว
หลายคนชอบถามผมไง
อ่า
ว่าถ้าถ้าซื้อเนี่ย จี เอ็มที
อ่า
Blue Black หรือ Batman เนี่ย เอา Batgirl หรือ
อืม
Batman ดี
อ่า แล้วแล้วเดี๋ยว
ก็มาเปรียบเทียบให้ดู
ท้ายคลิปเฮตี้แถมทีเด็ดได้ไหม
สำหรับมีทีเด็ด
แถมเหรอ
ไม่มีหรอกทีเด็ดคือ
คนปิดคลิปไว้แล้ว
ทีเด็ดคือนี่ไงครับสำหรับพ่อค้าที่ต้องการนาฬิกาเรือนนี้นะครับ
อ่า อ่ะ
Full Sticker
Batman Oyster นะครับ Full Sticker Full Set สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นอยู่ครบเฮี้ยเฮี้ยนะครับใหม่มากปีสุดท้ายใช่ไหม
อ่า อ่า
ก่อนเลิกผลิต
perfect เลยนะ
อยู่ที่เฮียโชคนะครับ
นี่คือ perfect Batman
นี่คือ Perfect Batman นะครับ
พร้อมขายหนึ่งเรือน
ไม่ขายหรอกที่ทำงานอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้เฮียโชคซื้อมาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปีท้าย
ขายขาย แต่ไม่ใช่ช่วงนี้
เฮีย เฮียโชคซื้อมาตั้งแต่สามแสนนิดๆสามแสนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละนะ
อืมอ่า อ่ะ อ่ะ เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง
อ่าเขาเรื่องก่อนมา
นี่นี่
มา
คีย์บอร์ดง้างแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง มานะ คอมเมนต์มานะ เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องมานะ
โอเค
เอามา เปรียบเทียบเลยมา
ก็เปรียบเทียบกันเลยอย่างที่เรารู้ว่า
ก็อย่างที่เรารู้กันครับ อ่ะ
สองรุ่นนี้เอาเราพูดไปเลยว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง
สายดิ
อ่ะอย่างแรกเลยถ้าตาไม่บอดก็รู้แล้วว่าต่างกันตรงไหนคือที่สาย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชาวบ้านเขาดูก่อน
นะครับ เฮ้ยเฮียโชคจะแกะสติกเกอร์ให้พวกเรารีวิวชัดๆเลยเหรอ
อ่า โอ
เอ้ย ไม่ใช่ดิ
้เก็บไว้เถอะ เก็บไว้เถอะ ช่างแม่งเถอะ ช่างแม่งเถอะ ไม่ต้องแกะหรอก
แกะนี่แกะไอตัวขอบกัน
อ๋
จับไปจับมาสติกเกอร์ลอก
ขอบ ไอ้
อเออ แม่งลอกติดมาทะลึ่งจริง
ราคาหายไปหมื่นหนึ่ง
เอามา มา มา มาดูกันครับ
อ่าดูที่สายก่อนเลย
เฮ้ยมันไม่โฟกัสว่ะ
อ่า ครับผม
ก็แน่นอนครับจาก
ครับผม
จากสาย Oyster นะครับสี่เหลี่ยมแข็งๆใหญ่ๆ
ก็คือ สายใหญ่ๆ อ่า
เป็นสี่เหลี่ยมสาย Jubilee ห้าแถว นะครับ
ห้าแถวยัน
อ่า ยันห้าแถว
อ่า
แรกๆก็มีแต่คนอีอีอีตอนนี้ก็หาซื้อกันก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ ซึ่งแบทแมนเองเป็นโมเดลที่สองที่ทำเป็น
ก็
Jubilee ใช่ไหมโมเดลแรกคือเป๊ปซี่
ใช่ แล้วเป็นเป็นรุ่นที่งงมากนะ ถ้าใครคิดว่า Rolex รุ่นหนึ่งจะออกมาอยู่
ครับผม
สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วเขาเลิกผลิตไม่ใช่นะ
อืม
แบทแมนนี่ออกมายังไม่ถึง สิบ ปีก็เลิกผลิตแล้วเนี่ยไอตัว Oyster
ใช่จริงๆเอาเข้าจริงๆนะไอ้ root beer เข้าขายมากกว่าเลยนะแต่ทะลึ่งเป็นอันนี้มาก่อนเพราะว่า
อ่าใช่ อ่า
ใช่
มันขี้เกียจทำสายใหม่อะ <laughs> เอาสายเป๊ปซี่มาใส่แบบไม่ใส่
<laughs> คิดอะไรไม่ออก
<laughs> เดิมเปลี่ยนสีอะ
คุณยูเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมี Root Beer Jubilee ออกมา
เออคิดดูอันนี้ยากอะไรสมมติอันเนี้ยมันก็คืออันเดิมแค่เปลี่ยน bezel เบาะเข้าไปให้มันเป็นสี
<laughs>
ปีหน้านะ
แต่จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนแค่สายนะ มันมีความต่างของ
หลายอย่าง
อ่าอ่าใช่แต่แต่แต่หมาย
ของหลายอย่าง
อ่ะหนึ่งสายไปละ
ถึงว่าเป๊ปซี่มันอันนี้ไงอ่า
ตัวสายจริงๆเนี่ยเวลาใส่เนี่ยตัว
อ่า
Oyster จะดูผอมกว่า
ใช่
เหรอ จริงเหรอ
เมื่อผมก็นี่ไงดูมันเห็นนะ ตรงนี้มันดู slim นิดนึงปะ
อ่ะ Oyster ตัว
มันดูผอมนะ ผมว่าผมว่าสาย
สาย Oyster ผมว่า Jubilee มันดูผอมกว่า
ผมว่า Jubilee ดู slim กว่า ดูดูดูผอมกว่านะ
บางกรอบเลย ใช่
คุณยูชอบบางกรอบใช่ไหม
ชอบอวบๆหน่อยครับ
คือดูความหนักอะดูความหนัก หนักแน่นนะ สาย Jubilee ก็ออกเป็นแนวแบบคุณหนู
อ่า
อืม
สาย Oyster ก็ดูเป็นจับกัง
ใส่บู๊หน่อย
<laughs> จับกัง
สายบู เอ๊ะ ยังไง อ่ะ ก็สาย Jubilee เนี่ยที่ที่ใส่มานะ
อ่าครับ ครับ
อืม
รู้สึกว่าวิบวับว่ะ
มันวิบวับกระแทกตา
อ่าเพราะ
อ่าว่างั้น
มันแบบ
มันมันมีจุดที่เงาอ่ะเล็กๆอ่ะเยอะกว่าเวลาแสง
ฟุ้งฟิ้ง
เออ
ส่องมามันก็แบบ
ฟุ้งฟิ้งวิบวับ
วาบกว่าคือคือถ้าเราเราตัดภาพมาในของอ่าสาย Oyster เห็นไหมบริเวณที่มันจะเงามันมีน้อยกว่าไง
อ่า อ่าอ่า
อันนั้นแบบมันเลยแบบ ป่า
ก็โลหะจำนวนชิ้นมันต่างกันนะนะ
นะครับ
อืม
อืม
อื
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ม
ถ้าเราใช้งานจริง
การเป็นรอย
การเป็นรอยขนแมวใน Jubilee เนี่ย
อืม
มันสังเกตไม่ได้
มันมองไม่ค่อยเห็น
มันมองไม่เห็น
อ่า
จุดสัมผัสมันน้อย
อ่า
อ่าคือปืดไปมันก็โดนเล็ก
แต่ถ้า Oyster นี่อย่างกับกระจกเลยไอ้ตรงข้อกลางที่เงาเงาเนี่ย
ๆอืม ใช่ใช่เพราะมันเป็นมีพื้นที่สัมผัสให้มันโดนรอยเนี่ยเยอะกว่า
ไปโดนรอยก็บานอะขนแมวไม่ต้องส่องเลยเห็นอยู่แล้ว
จริงโดนรถก็ปืดยาวเลย
ใช่ นี่ขนาดแค่จับนิดนึงยังเป็นรอยนิ้วมือเลยนะ
อ่า แค่โดนเสื้อถูก็เป็นรอยแล้ว
อืม
เพราะว่าอย่าง จี เอ็ม ที กับกับตัว Submarine เนี่ย
ครับ
ตัวข้อกลางของ จี เอ็ม ที มัน
มันเงา
ใหญ่ใหญ่อ๋อ
มันเงาไงตรงนี้มันเงา
อ่าได้ของของไอ้ซัมเมอร์ด้าน
เพราะฉะนั้นโดนนิดนึงเนี่ย เห็นแล้ว นี่คือข้อที่หนึ่งคือเรื่องสาย
อ่า
ๆครับผม
ครับ
นะครับ
ใส่แล้วก็น้ำหนักเป็นไงเฮียโชค
อ่าน้ำหนักหน่อย
Jubilee น่าจะเบากว่านิดนึงเปล่าผมไม่รู้เนาะ คิดไปเองเปล่าไม่รู้นะ
Jubilee เบากว่านิดนึง
อ่า
ด้วยด้วยตัวสายกับอืม
ด้วยตัวสาย
อ่าอ่า
นะครับ
มาจุดต่างข้อที่สองครับเฮียตี้
ครับ ที่ออกแบบมาที่แตกต่างกันเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือตัวขามัน
ขา
อืม
อืม
นะครับ ตัวลัก
ครับ
ตัวขามันเนี่ยแตกต่างกัน
ยังไงครับ
ตัว Jubilee ที่ออกมาใหม่เนี่ยจะมีขาที่เขาเรียกว่า อ่า บางกว่า สลิมกว่า
อืม อืม
นะครับ
อืมตัวนี้ตัวนี้
ทั้งบางทั้งแล้วก็มี
ตัวนี้ฮะ
มีความสอบเข้ามา
อื
มากกว่า
มสอบกว่า
นั่นหมายความว่าขาอันนึงเนี่ยคือถ้าตัวเก่ามันจะหนาใช่ไหมหนากว่า
ครับ หนากว่า
ตัวใหม่จะบางกว่าและมีองศาที่
ครับ การสอบ
ตอบ
อ่านี่ไงนี่ไง
อ่า
ในนี้เห็นชัดเลยนะ
ตอบเข้ามากว่า เพื่อให้รับกับสาย Jubilee ที่มีขนาดแคบกว่า
ใช่ครับ อ่า ขนาดแคบกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ยู เรียวเร็ก
ว้าว
เล็กเรียว เล็กเรียว
ไร้ลีลา
ขาเรียว อันนึงขาใหญ่ อันนึงขาเรียวชอบอันไหน
อ่าโอเค
เอ้ย
ชอบขาเรียวเรียว
โอเค <laughs> นาฬิกาแหละ
แล้วขาแสดงว่าขาตัวเก่านี้เบียดเบียดนะ
โอ้ใช่เพราะเบียดปุ๊บเป็นรอยเลย
แน่นๆเลย
อ๋อ
<laughs> โอเค
<laughs> อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้
ขา
หู
นี่
ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดถ่าย
ทำไม
โอ้ my god เดี๋ยวถ่าย insert เลยถ่าย insert
<laughs> เออไปไปเขาไทยเลยเขาไปสองคน
อันนี้ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเออ
อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็นอกจากขาแล้วจะตัวตัวหน้าปัดเลยนะก็แตกต่างนะคุณยู
อ่ะ ฮะ หน้าปัด
ใช่หน้าปัดก็แตกต่าง ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่า
จริงเหรอ ยังไงครับ
อืม ก็ไอตัวรุ่นใหม่ๆของ Rolex ที่ย้าย coronet อ่ะคือมงกุฎเล็กๆอ่ะ
ครับ ครับ
ย้ายลงมาอยู่ตรงรุ่น Jubilee เนี่ย ตัวมงกุฎเล็กๆนี่จะอยู่ระหว่างคำว่า
อืม
Swiss กับคำว่า made
อืม
ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วแล้วรุ่นเดิมมันอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ ไม่มี
รุ่นเดิมมันก็คือ Swiss made ธรรมดาไม่ไม่มีมงกุฎ
เพิ่มเข้าไป คือถ้าสังเกต Rolex รุ่นเก่า หรือว่าเป็น จี เอ็ม ที รุ่นเก่าเราพูดแบบนี้ก่อนนะ จี เอ็ม ที ตัวเก่า
อ่าอ่า
ตรงใต้เลขหกนาฬิกาจะเป็น Swiss Made
อืม
แต่รุ่นใหม่เนี่ย ใต้หกนาฬิกาจะเป็น Swiss โลโก้ Rolex แล้วก็ Made
อ่า
ซึ่งถ้าใครมี Batman Oyster แล้วมีมงกุฎ อืม
<laughs> เดี๋ยว มันจะมีคนอย่างนี้
<laughs>
มันจะมีคนที่ อ๋อ สลับสายอะเหรอ
คืออันเนี้ย ใช่ อันนี้เราไม่ได้หมายถึงไอ้โลโก้บนกระจกนะครับ แต่ว่าเราหมายถึงโลโก้ที่หน้าปัดเลยใช่
อ่าอ่า ที่หน้าปัดเลย
ซึ่งถ้าใครมีก็จะฮาๆหน่อย
ครับ อ่านั่นก็คือ
<laughs> เฮียตี้ก็มีไม่ใช่เหรอเรือน <laughs> หลอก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 
<laughs> ก็ก็เป็นที่เราเห็นนะครับ ที่จุดต่างแล้วก็ที่แน่นอนที่ลืมพูดไม่ได้คือไส้ใน
อ่า
ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกนะครับ
ใช่ใน อ่า
คือเครื่อง
นั่นก็คือข้อสามของเรานั่นเอง
ครับ เครื่องเครื่องเป็นไงครับ คุณยูเครื่องของตัวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่รหัสต่างกันไหมครับ
ต่างกัน
ไปจำมานะครับสิ่งที่ผมบอกว่าจำทำไมให้ไร้สาระอ่ะคุณยูบอกมาแบทแมนเก่าเครื่องเครื่องเครื่องสามอะไรนะสามหนึ่งแปดห้าเหรอ
จำไม่ได้เลย มันคือสามหนึ่ง สามหนึ่ง
สามหนึ่งแปดหก
สามหนึ่งแปดหก
สามหนึ่งแปดหก กับสามสองแปดห้าครับ
อ่าฮะ
อ่า
สิ่งที่ต่างกันในสองเครื่องนี้นั่นคือการเรียกว่านะ
อ่า
ความแม่นยำแล้วก็การสำรองพลังงานจาก
ครับ
ห้าสิบ ชั่วโมงเป็นเจ็ดสิบชั่วโมง
รุ่นใหม่เนี่ยจะทนกว่า แล้วก็สำรองพลังงานได้มากกว่า
ใช่ครับอึดกว่า
รุ่นใหม่อ่า
ครับ
ยี่สิบ ชั่วโมง
ใช่
เป็นวันเหมือนกันนะ
เป็นแบบ performance นะครับ
คิดง่ายๆก็วันหนึ่งนะ
อึดนิดนึง ก็ต่างกันเป็นวันนะนะ เกือบวันนะ
ยี่สิบ ชั่วโมงนะ
ห้าสิบไปเจ็ดสิบ
เยอะนะ
ก็ก็ถือว่าเยอะ
สำหรับผมก็คิดไปคิดมาก็เยอะ
หน้าปัดความกว้างเท่ากัน
ทุกอย่างเท่ากันหมดเลย
ครับ เหมือนกันครับ เป็นสี่สิบมิลเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืม
หมุนได้สองด้าน
ก็ แล้วมาดูมาดูสีเซรามิกได้เฮียโชคสีเซรามิก
อืม เออ สีเซรามิกมันต่างกันไหมครับเฮีย
สีน้ำเงินนี่มันต่างกันไหม
ไม่ต่างนะ
แบทแมนนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะ ในเรื่องของสีน้ำเงินเนี่ย
อ่า
นะแต่ถ้าเป็นเป๊ปซี่เนี่ยมีหลายแดงมากเลยนะ
ใช่
มีแบบแดงน้ำเงิน
ใช่ใช่ใช่สี
แดงน้ำเงินเนี่ยมัน
ตัวไอตัวพวกเขาเรียกนะโลหะออกซิไดซ์สีสีแดงอ่ะมันจะค่อนข้างไวเรียกับอุณหภูมิเยอะต่างกับพวกสีน้ำเงินที่มันแบบว่าจะไม่ค่อยอุณหภูมิการอบการทำของเขาอะมันจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่
อื ม
พวกโคบอลต์มันจะค่อนข้างเสถียรกว่า
ก็ ก็ตัวโดยรวมแล้วถ้าจะพูดง่ายๆคือจะพูดว่าแบทแมนกับแบทเกิร์ลก็พอจะได้นะคือดูดูแล้วในความเป็นแมนนะมันอยู่ในรุ่นเดิมเยอะกว่า
อ่า ใช่
รุ่นใหม่มัน soft ลงจากความความแบบแมนนั้นลงมันนิดนึง
อืม
แต่มันก็
ให้ออกเป็นไบเซ็กชวล
แต่มันก็เบามันก็เบาลงนะ
ตัวลักก็ slim ลง
อ่า
ตัวสายก็เล็กลง
ใช่แต่คือเอาจริงผมชอบตัวใหม่
ครับใช่
อืม
ชอบตัวใหม่ใช่ไหม
บางๆดิมันดูใส่สบายมันดูเบามันดูแบบ
ปาง ไอสาย Jubilee ตอนแรกออกมาก็มีแต่คนยียีนะแซวกันพูดกันล้อเล่นกันเออสุดท้ายเป็นไงอ่ะก็สวยหมดอ่ะ
อืม ตอนที่เป็นเป๊ปซี่อะนะ อืมราคาราคาก็เอาเรื่องนะ
ก็ดีหมดอ่ะ Rolex Rolex ทำอะไรก็ดีจริงลองทำสายเสลอเสลอออกมาดีแบบก็ก็เดี๋ยวด่ากันเดี๋ยวก็ซื้อ
อืม นาโต้
เออลองลองทำมาดินะฝากไปถึงผู้บริหารด้วย
เอ้ยใช่
<laughs> ทำ
แต่จริงถ้าเอาไปใส่สายยางก็น่าจะสวยนะ
อ่
ผม
ในความรู้สึก
า
สายยางผมเคยใส่ละ
สวยไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่มันใส่
ปกติไม่ชอบใส่ไหมเหรอครับยาง
ไม่ใช่ละ
<laughs> มันถุงยางเฮียตี้ไม่ชอบใส่
คือยังไง Rolex เอาไปใส่สายยางอ่ะมันสวยสู้สายสแตนเลสไม่ได้หรอกเอาจริง
อ่า อ่า อืม
อ่านะครับ
อ่ะแล้วเฮียตี้ชอบอันใหม่หรืออันเก่าครับ
ผมผมเองชอบอันไหน
อืม
อืมถ้าชอบก็คงไม่ขายทิ้งหมดนะคุณขายทิ้งหมดแล้วตอนนี้
ให้เลือกสองอันนี้ไม่ได้ถามว่าอยู่หรือขาย
<laughs> ก็ต้องบอกว่าถ้า
ถ้าเลือกจะเอา Oyster หรือ Jubilee ครับ
ถ้าจะให้เลือกเก็บต้องเลือก Oyster เก็บ
อืม
อ้าวจริง
ในแง่ของการลงทุนครับเฮียสองเรือนนี้เราเลือกอันไหนดีครับ
ครับ โอเค อ่ะถ้าปัจจุบันถ้าคุณยังหาซื้อรุ่น Oyster ในสภาพเฮียโชคได้เนี่ยรีบเอาเลย
อันเนี้ย
เอาจริงๆแต่ผมบอกว่าราคาเนี่ยใกล้ๆกันนะอ่ะทุกพูดกันตรงๆนะถ้าคุณไปเจอสภาพไอตัวแบทแมนนะ
อ่า
อืม
แบบของของใหม่นะยังไม่เคยตัดสายนะ
อืม
รุ่นเก่าเนี่ย Oyster เนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณได้ราคาอยู่ประมาณ สี่แสนปลายๆหรือ ห้าแสน ต้นๆเนี่ยก็ซื้อไปเลยไม่ไม่เจ็บตัวละนะครับนะไม่ลงไปละกว่านี้ละรอ
อืม
เพราะว่ามัน
อืม
ขึ้นอย่างเดียว
Discon ไปแล้วไง
มันเลิกผลิตไปแล้วนะครับส่วนตัวของ
อืม
Jubilee เองตอนนี้เราก็ยังบอกไม่ได้หรอกว่าราคาจะเป็นยังไงจะขึ้นจะลงแต่ถ้า
อืม ตอนนี้จูลี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
ตอนนี้ราคาตลาด Jubilee อยู่ประมาณ สี่แสนปลายๆ
ปลายปลายห้า
นะครับ
อืม
แสนนิดๆห้าแสนไม่มีนะ
ก็
ไม่ไม่ต่างกันเยอะนี่
เออ
ก็ใกล้ๆกัน
ก็ แต่แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทั้งสองรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าใน
ครับ
long term
ครับ
ขึ้นแน่นอน
เพราะว่า
เพราะว่ามันคือ Rolex Sport Stainless
เฮียบอก
อืม
รุ่น GMT Master ทูเป็นรุ่นท็อปฮิต
แล้วมันเป็นเหมือนตัวแรกๆของแต่ละอันด้วยใช่ไหมถูกปะ
ตัวแรกๆใช่ครับคือจะบอกว่ามันก็อยู่ในต้นตำนานของสีน้ำเงินดำแล้วกันผมพูดอย่างนี้
ใช่เพราะว่าอย่างอย่าง Oyster นี่ก็ออกมาแบบเดียวแล้วก็ไอจูบิลี่นี่ก็คือตัวแรกของจูบิลี่ที่ออกมา
ใช่ครับ คือมันไม่ได้เป็นนาฬิกาแบบยุคดึกดำบรรพ์นะแบทแมนมันเป็นนาฬิกา
อ่าใช่
Rolex รุ่นใหม่เลยนะ
อ่า
สองศูนย์หนึ่งสามที่เปิดตัว Oyster ยังใหม่มากนะ
อ่า
คือคือ
เป็น the first เป็น อันแรกทั้งคู่
the first blue black เลยอ่ะ มันต่างจากเป๊ปซี่ไอ้แดงน้ำเงินนี่ออกมานานแล้วมีวินเทจมีอะไรแบบนะ
ใช่ใช่ ใช่มีเฟสมีอะไรกันมากมายไปหมดแต่อ่า
อ่า แต่อันเนี้ยอันนี้คือยุคเริ่มต้น
จุดเริ่มตำนาน
แต่ถ้าแบบ Batman The Origin จริงๆอ่ะ Batman Begins อ่ะก็คือน่ะ
อืม
Oyster เก็บไว้
อื
ยังไงอ่ะเก็บอีกสามสิบปีอ่ะรับรองเรือนนึงเหยียบล้านอ่ะ
ม โ
อืม
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ราคาขึ้นนะ
ห อ่า
ค่าเงินมันถูกลง
โอเคใช่เรียกว่าถ้าถ้าสามสิบปีไม่ถึงไม่เหยียบล้านมาเหยียบหน้าเฮตี้ได้เลยนะ
ตอน ตอน ตอนนั้นข้าวแกงเมืองไทยจานละสองร้อย
โอ้ยอยู่ใน
แมคโดนัลด์แม่งชิ้นละเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เกินแพงกว่านั้น
แล้วตอนนั้นรัฐมนตรีจะเปลี่ยนนะครับ
ก็อยู่พรรคเดิมเนี่ยแหละ ส่งต่อกันไป
<laughs> ชอบอ่ะ ลงมาแล้วดี
นะยัน
เอ้ย
ยันปู่
ว้
เดี๋ยว
ยั
าไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ต่อนะ
นลูกยันหลานโอเค
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้ว
โอเค
พอแล้ว
โอเค
นะ
ตัวนั้นปาดคาวสวย
ก็โอ้ อืมนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะหวังว่าจะได้ข้อมูลที่จุใจไปกับแบทแมนทั้งสองรุ่น
ครับ ประมาณนี้ครับ ใช่ อ่า
ซึ่ง มีตรงไหนที่เราพูดพูดบกตกข้องปกเรียก้ว่าอะไรนะตรงไหนที่
เอ้ยติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยอ่ะ โอ
ที่บกพร่องไปขาดไปลืมไป
เราพูด บกพร่องไป คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
อ่าเราจะไปอ่าน
อ่า
เดี๋ยวเผื่อวันหน้าจะมาทำเป็น part two ให้
ครับ
โหเฮียติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ยหนึ่งสอง
ครับผม
อืมจะขายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลอกตรงนี้แหละ
สามนี่
เออเล่นดีนะ นะประมาณนี้
ครับผม
นะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ